ซึ่งท่านนายกก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานนะครับร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ในการเกาะติดสถานการณ์และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีนะครับทั้งในส่วนของการแจ้งเตือนภัยการช่วยเหลือเฉพาะหน้าการช่วยเหลือแบบเร่งด่วนการเยียวยาฟื้นฟูต่างๆนะครับทุกกระบวนการเนี่ยต้องทำงานควบคู่กันไปนะครับรวมถึงปัจจัยในเรื่องของพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยสินค้าของจำเป็นต่างๆเนี่ยก็อย่าให้ขาดตลาด
อือฮึ ครับ ครับ
และอย่าให้มีการลักลอบแอบขึ้นราคาเอาเปรียบกันอันนี้สำคัญ
ครับ
นะครับก็ทุกภาคส่วนต้องร่วมด้วยช่วยกันซึ่งนายกก็เป็นห่วงนะครับคือช่วงนี้ก็ห่วงทั้งน้ำจะท่วมในบางพื้นที่ขณะเดียวกันก็ต้องวางแผนในการกักเก็บน้ำเพื่อไว้ใช้ยืนระยะหลังจากหมดฝน
อืม ครับ อืม
นะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะแล้งหนักกว่าหลายปีที่ผ่านมาก็ต้องเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อยืนระยะให้ถึงฤดูฝนปีหน้าด้วย
ครับ อืม
ก็ต้องใช้ความสมดุล
ครับ
อย่างเป็นอย่างดีในเรื่องของน้ำนะครับก็ขอให้ทุกหน่วยร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนครับ
ใช่ อืม